ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับเช้าวันอังคารแล้วนะ ผมมาเก็บ quest นะครับที่ค้างมาจากเมื่อวานนี้นะครับผมเงาประกายสีรุ้งนะครับ แล้วก็อะไรนะ <laughs> ความปั่นป่วนสุดฉงนของเจ้าฮูป้านั่นเองนะครับผมขออนุญาตรับรางวัลเลยนะครับ มาดูกันครับว่าใน quest สุดท้ายนี้นะครับจะมีอะไรให้เราเป็นพิเศษหรือเปล่านะ ผมก็ยังจำไม่ค่อยจะได้นะครับผม อ่านะครับ ไปอ่านข้อมูลมาแล้วครับ แต่ว่าจำไม่ได้ครับ ผมมาดูกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะ โอ้โห ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยครับ เป็นก๊อตจีครับโยกิลัสนั่นเองครับแหมสี่สองสี่นะอะมาให้เราเก็บ candy ก่อนก็รับไปครับผม โอ้โห แล้วหลังจากนั้นนี่จะได้อะไรไม่ทราบครับ แต่ว่าความปั่นป่วนสุดฉงนเนี่ยน่าจะได้หิน Mega ของเจ้าเฮลกามาด้วยนะครับผม เท่าที่เห็นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สี่สองสี่ ครับโยกิลัสนะครับ โอ้โหสามดาวแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ <laughs> อ้าวจับงูก่อนครับอาโบเผื่อเป็น shiny นะครับผมไม่ใช่นะ โอ้มาต่อครับนี่ครับ เอาประกายสีรุ้งครับ รับ เอ็กซ์ พี ไปอีก หกพัน ครับผมอ๋อหมดยังเนี่ย ครับ แล้วก็มีไข่ Lucky Egg ครับ แล้วก็ Stardust ครับ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอะดูไม่ทัน ส่วนความปั่นป่วนสุดฉงนนี่ก็รับ Lucky Egg ไปเหมือนกันครับอ้าวโห Lucky Egg สองใบเลยครับรอบนี้ หายไปไหนล่ะ <laughs> โอ้มาแล้วครับ โอ้โห มี error นิดหน่อยครับ แล้วมีโปเกมอนที่จะปรากฏตัวมาให้จับอีกหนึ่งตัวครับ มาดูกันครับว่าในความปั่นป่วนสุดฉงนเนี่ยนะครับ จะได้ตัวอะไรเพิ่มมา โอ้โห เป็นแอปโซครับ แต่ว่าไม่ใช่ shiny นะแหมน่าเสียดายนะครับ เก็บ candy ไปก่อนนะครับแอปโซไม่ใช่ shiny นะครับ น่าเสียดายจริง ๆ ครับเอาละครับ น่าจะจบ quest เกือบทุกอย่างที่มีสะสมมาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักของผมครับ ไอ ดี ที่เล่นเป็นประจำนะครับผม โอ้โห ซี พี ไม่ค่อยสวยเท่าไรเลยครับ ไอ วี ไม่ดีนะ ไม่เป็นไรครับ มันจะมีตัวใหม่มาให้เราจับอยู่เรื่อยๆนะครับ รับรางวัลไปเหมือนเดิมครับ สองพัน เอ็กซ์ พี สองพัน เอ็กซ์ พี กับ สองพัน เอ็กซ์ พี ครับ พร้อมกับ candy น่าจะเป็นของเจ้าฮูป้าใช่ไหมเอ่ยนะ candy ฮูป้าครับ แล้วก็ Star Piece นะ แล้วก็มีโปเกมอนอีกหนึ่งตัวให้จับครับมาดูกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ลูกอมของฮูป้าได้ไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้มาครับ มาดูกัน โอ้โห เป็นโยนัวครับผม เป็นโยนัวครับตอนนี้ เอาละครับ ขอจับเจ้าโยนัวก่อนดีกว่านะ เอา candy สักหน่อยดีกว่านะครับผม เพื่อที่จะไว้ power up นะครับผมมาร่างที่โหดๆสักหน่อยนะ โอ้โห เจ้าโยนัวนี่ก็เป็นตัวที่ผมชอบมากครับใน gen ที่ สอง สาม นู่นนะครับผม ก็ตอนนั้นยัง อีโว ไม่ได้เลยนะ โอ้โห ตอนนี้ อี โว ได้แล้วนะครับผม มี candy เยอะแยะมากมายพอสมควรเลยครับผม โอ้โห ไม่สวยเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปย่อยกันนะครับ แล้วมีอะไรให้เราเก็บอีกหรือเปล่า หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วครับผม quest หน้าขวามือสุดนะครับ สุดท้ายแล้วก็ทำผ่านสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทั้งหมดนะครับผม <laughs> โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วครับ จากเวลาที่นานแสนนานเหลือเกินนะครับ จนจำไม่ได้แล้วว่ามี quest ที่ตกค้างอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็เรียบร้อยหมดแล้วทุก quest นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย แต่ว่าจะไปขอดูเฮลก้าหน่อยครับผม เฮลกาเฮลกาครับ เจ้าเฮลกานี่นะครับ หรือฮอนดูมนี่นะครับผมมี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ Mega Stone แล้วนะ เดี๋ยวเราไปไล่ล่าหากันอีกสัก เก้าสิบ Mega Stone นะครับ ก็จะได้วิวัฒนาการร่างอ่า Mega ของเจ้าเฮลกาหรือฮอนดูมเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ส่งเพื่อนๆกับเจ้าเฮลกาตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงการ์ดเกมต่อเลยครับผม สวัสดีครับ